การ์ตูนเลโก้ เอ๊ะ รู้สึกจะมีคนมาสะกดรอยตามเราอ่ะ ก็ไม่เห็นมีใคร ไปต่อดีกว่า ถึงและที่เราต้องมาเล่นหิมะกัน ฉันเก็บตังค์มาตั้งหลายปีกว่าจะมาเล่นหิมะเทียมได้ มันสนุกมาก ฉันเคยเล่นเมื่อปีที่แล้ว แต่มันเป็นเงินของแม่ฉัน ฉันอยากจ่ายเงินเอง จึงเก็บเงินมาหลายปีแล้ว อืม ตั้งหกร้อยบาท <laughs> ฟู สนุกที่สุดเลยหิมะเนี่ย อืม อุ้ยฐานะบ้านก็ยากจนนะ แต่ยังมาเล่นหิมะสนุกสนุกได้ ชักจะอยากเล่นขึ้นแล้ว ไปดูในกระเป๋าตังค์ตัวเองก่อนว่ามีเท่าไหร่ ในตุ่มอันนี้จะมีเงินกี่บาทนะ ที่เราสะสมมาไว้ เฮ้ย ทำไมเหลือแค่ร้อยบาท อีหิมะมันตั้ง หก หกพันเจ็ดพันอยู่นะ ฐานะบ้าน ของ อันที่จริง เอสซ่าก็มีฐานะ ยากจน เหมือนกัน แต่เขาไม่กล้าบอกใครๆ เพราะคิดว่า เขาจะหยอกล้อ และชื่อเดิมของเขาจริงๆแล้วชื่อว่าเธอ แต่เขากลัวเพื่อนล้อ จนแต่งกันเองว่าเอสซ่า เฮ้ย เงินมีแค่ หนึ่งร้อยบาท อุ้ย ตอนนั้นเรายังมีเป็นพันๆอยู่เลยนะ เฮ้ย เราไปช้อปปิ้งหมดแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้ยากจนมานานนะ เขาเพิ่งยากจนกระทันหันนะดิ โอ้ย เงินเงินเงินหรือจะมีที่ลับซ่อนซ่อนซ่อนไว้ ไม่มี ทำยังไงชีวิตฉัน ฉันต้องไปดูคนอื่นเล่นแทนก็ได้ เฮ้ย สบายที่สุดเลย อุ้ยหิมะเทียมนุ่มนุ่ม เฮ้ย สบาย เอ้ย เย็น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  เฮ้ย อุ้ย กลับไปต้องรีบอาบน้ำเลย แม่เราเคยสั่ง แอะ อู้ สนุกไหมไว้ เดี๋ยวชวนเพื่อนๆมาเล่นดีกว่า มื้อนี้เราจะเลี้ยง นี่หวัดดีหวัดดี เอสเธอร์ ฉันเห็นเธอตั้งแต่แรกแล้วนะ ฮะ เห็นฉันด้วยเหรอ ฉันอุตส่าห์สะกดรอยตามมา เอา เอสซ่า เธอไม่โกรธฉันแล้วเหรอ เธอเกลียดฉันไม่ใช่เหรอ จริงๆ ฐานะบ้านฉันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เพิ่งไม่ดีเมื่อกี้กระทันหันเลยอ่ะ อืม มาเล่นไหม หุย มันคนละเจ็ดหกพันเจ็ดพันเนาะหุยเธอฉันมีเป็น แสนน่ะ ฮะ เธอหาเงินนี้มาจากไหน ก็เป็นเงินสะสมฉันเองอ่ะ แล้วสะสมมาหลายปีมากกว่าจะได้เท่านี้อ่ะ ดีจัง บ้านเธอให้อดออมด้วยเหรอ บ้านเราอ่ะ เวลาเราซื้อของทีไรอ่ะ สมมุติเรามีแค่พันหนึ่ง เราอาจจะชอบซื้อหมดพันหนึ่งเลยไม่สะสมอ่ะ ฉันรู้เทคนิคในการสะสมเงินแล้ว ฮะ เธอเพิ่งรู้เหรอ อืม นี่เขาทำแบบนี้มากันตั้งนานเลยนะ วิแต่ฉันมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างน่ะ อะไรเหรอ เดี๋ยวต่อมาจะมีน้ำพุ จะมีพลุหิมะมาเปิดนะ เฮ้ยจริงดิ กี่บาทอะ ก็แค่สามร้อยบาทน่ะ เฮ้ย จริงดิ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วู้ ว้า อุ้ย ฉันต้องสระผมเลยเนี่ย แล้วบานกับเอสซ่า เขาก็เป็นเพื่อนสนิทกันและคืนดี และลืมอดีตไปกันทั้งหมด